สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel บอสชาตรีวิเคราะห์สไตล์การชกรถถังไม่ธรรมดาทั้งในและนอกสังเวียน ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมันพักยก 24 บิ๊กบอสชาตรี ศิษย์ยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและ CEO วันแชมเปี้ยนชิพได้วิเคราะห์และเปิดเผยอีกด้านของรถถังจิตรเมืองนนท์แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์นักชกที่ได้รับค่าตัว 10 ล้านบาทต่อไฟต์ในเรื่องของสไตล์การชกและอีกด้านหนึ่งของการใช้ชีวิตนอกสังเวียนรถถังจิตรเมืองนนท์เป็นหนึ่งในนักมวยไทยที่ชกในวันมากที่สุดหากนับถึงวันนี้เจ้าตัวชกไปแล้วมากถึง 16 ไฟต์และเก็บแต้มชัยได้ถึง 14 ครั้งและปัจจุบันครองแชมป์โลกมวยไทยมาแล้วมากถึง 6 สมัยด้วยกันและจากผลงานยอดเยี่ยมที่แสดงให้เห็นถึงทักษะการต่อสู้ชั้นสูงของรถถังจิตรเมืองนนท์รวมถึงสไตล์การชกที่ติดตราตรึงใจแฟนมวยทำให้เขากลายเป็นนักมวยชาวไทยคนแรกที่ได้รับค่าตัว 10 ล้านบาทต่อไฟต์โดยบอสชาตรีได้ออกมาวิเคราะห์ถึงความเก่งกาจของรถถังจิตรเมืองนนท์ทั้งในและนอกสังเวียนให้แฟนๆได้ฟังกันเมื่อคุณเห็นสไตล์ชกของเขา เขาดูเหมือนคนชอบเดินบู๊เดินชนอย่างมุทะลุแต่จริงๆแล้วรถถังชกฉลาดมากนะครับเขารับอาวุธไปเท่าไหร่แต่แทบไม่ได้รับบาดเจ็บเลยในทุกไฟต์เขามี footwork จังหวะมวยที่ดีและแน่นอนอาวุธเขาแรงทุกลูก แฟนๆยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วรถถังเป็นคนมีไหวพริบขนาดไหนทั้งในด้านการใช้ชีวิตการทำธุรกิจและการเรียนรู้อยู่เสมอเขาเป็นคนฉลาดมากครับสำหรับแฟนมวยที่ตั้งตารอชมผลงานของรถถังจิตรเมืองนนท์เตรียมตัวให้ดีเพราะเขามีคิวดวลเดือดกับเดนิสพูริชจอมเก๋ามากประสบการณ์วัย 39 ปีจากบอสเนียในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทในศึกวัน 167 ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายนนี้ถ่ายทอดสดจาก Impact Arena เมืองทองธานีในช่วง prime time อเมริกาซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา 7 นาฬิกาห้ามพลาดเด็ดขาดแฟนๆสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่ม 7 นาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 10 นาฬิกา รวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของวันได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ